ต่อกับกล้องนะครับ ก็รูดลงมาเปิด Wi-Fi กดค้างไว้เลยครับ กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นแล้ว eCar V7 นะครับ แตะเข้าไปเลย รหัสแม่นๆเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 3 4 5 6 7 8 9 0 เชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อกันได้ตรงนี้มันจะขึ้นหน้าจอ นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วนี่
ครับครับ
นะครับขึ้นแล้วแปลว่าเชื่อมต่อกันแล้วแบบนี้เราก็ออกจากนี้เลย แล้วก็ไปเข้าแอป ไม่แอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้ RoadCam อยู่ไหน
ตอน
เข้าไปที่ RoadCam เนี่ยมาแล้ว แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย เนี่ยมันก็จะมา เห็นไหมมาง่ายเร็วมาก แล้วก็กดบันทึกสมมติชนต้นไม้เหมือนเมื่อกี้กดเข้าไปดูชนเวลาไหนเนี่ยมันจะเร็ว ปั๊บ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 มาแล้วเห็นไหมข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ใช่
แต่ถ้าเมื่อเราจะดูหน้าก็แตะดูหน้า
อ่ะอันไหนเอาหน้าอยู่ขวา
นี่ หน้าเห็นไหมกล้องใสเลย
อ่าฮะ
ถ้าเราจะดูหลังก็แตะดูหลังนี่ฮะ เห็นไหมข้างหลังกำลังเล่นอยู่
อืมอืม
แต่ถ้าเราจะดาวน์โหลดข้างหน้า แตะค้างไว้ แล้วก็กดดาวน์โหลดกดเลยครับ นี่ก็กำลังเริ่มดาวน์โหลดรอแป๊บหนึ่งครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นลูกศรตรงนี้ชี้ลงมา ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แบบนี้นะครับเห็นไหมนี่
มีลูกศร
ลูกศรอย่างนี้คือดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกได้เลย
ก็ไปเปิดออก
ออกได้เลยไปดูในข้างภาพเราภาพส่วนตัว
ออกไปเปิด ไปดูภาพ
นี่แคลรี่ส่วนตัวอยู่นี่การ์ดเนี่ย นี่มาแล้วไม่ใช่
อันนี้คือ
วิดีโออยู่ในวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอไม่ได้ตั้งไว้มั้งเดี๋ยวดูสิ
โอ้เยอะมากเลย
นี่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 
นี่มาแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้
โอเค
เนี่ยภาพมันก็จะเล่น
อ๋อมันจะขึ้นมาที่วิดีโอเลย
ใช่ครับ แล้วก็จะดูเต็มจอก็สามารถ ปรับแล้วก็หมุนเต็มจอได้เนี่ยครับ หมุนแนวนอนเนี่ย คลิปอยู่ไหนโอ้เนี่ยเอียงอย่างเงี้ย เนี่ยครับดูคลิปแบบเต็มจอเห็นไหม เนี่ยนี่ก็คือเห็นคนวิ่งเห็นคนเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย
อืม มันจะเห็นหน้าเห็นหน้าเลย
ชัดอันนี้พระเราไงมันเยอะอยู่นี่ซูมดูได้ซูมจนแตกเห็นไหมซู
ครับครับ อืมฮึอืมฮึ
มอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว